น้องการฝากงานประกวดพระเครื่องนะคะ ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ ถ้าติดขัดหรืออยากรู้อะไรก็เราไปเจอกันในงาน อาจารย์พลก็ยังเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ยังให้ความรู้ในส่วนของพระสมเด็จสายวัง แล้วก็สามหลวงให้กับเราเป็นอย่างดีนะคะ ถ้ายังไงน้องการฝากงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ในส่วนของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ
อาอาหารเช้ามีไหม
อาหารเช้ามีค่ะ น้องกันก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ อาหารกาแฟ เครื่องดื่มต่างๆนะคะ น้องกันยังเลี้ยงเหมือนเดิมแล้วก็ในส่วนของนี้เราก็ยังเอาในส่วนของกล้อง
ครับ
พัน เอ็กซ์ แล้วก็คนอาจารย์สิทธิชัยไปให้ความรู้ในส่วนของงานนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารเนี่ยก็ยังมีน้องการกับพี่เชษฐ์ไปให้ความรู้ในส่วนของรายละเอียดในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารอยู่แล้วนะคะ แต่ของค่าตรวจมวลสารเสียสามร้อยนะคะ ตามปกตินะคะในงาน
ใครมีพระ ที่ดูว่า น่าจะเป็นทองคำแต่ไม่แน่ใจก็
ใช่ค่ะ ไปยิงดู
นำไปเช็คนะครับ
นะคะ แล้วเราเจอกันค่ะวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เจอกันค่ะที่ไปรษณีย์ไทย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ